ปีที่คอยพบเธอ ใจพี่สั่นถ้านานๆไม่ได้มาเจอ คิดถึงเสมออยากมาเจอแทบทุกนาที แสนทรมานหากนานวันไม่ได้มาเห็น เพิ่งจันเพ็ญที่ล่องลอยเด่นตามฟ้าราคี ก็ยังคิดถึงนางแก้มบางบางฝังในใจพี่ เกียรติเป็นเฝ้าคนดี รำคาญมากไหมคนดี หากแม้พี่เฝ้าเที่ยวหา ย้ำเห็นหน้าเจ้าอย่าเบปากสนจุดประสงค์จากไอ้ก็เพียงได้พบนางเก้าสี่ห่างหรือว่า10สี่ห่างใหญ่ห่างกันไกลถ้าเป็นใจรำคาญคิดว่าท่านใจหอ ขอเพียงเห็นหน้าไม่เจตนาพี่ก็บอกดวงใจ หากว่าน้องมีใครอยู่แก่ใจต้องขอโทษทีรู้อยู่ว่าเจ้าคนสวยคงร่ำรวยคนจีบมากมี จะจบหรือจะสู้เศรษฐีพี่รู้ดีแต่ก็เที่ยวมา ทำใจข้าเที่ยวหามือละน้อยสบตาเพียงเล็กน้อยก็ หัวใจ หูอยู่อายมันต้อยต่ำคือต่อมาเป็นขอขอปอสร้างบ่เห็นดอกคุณค่า เข็มนาฬิกาบอกเวลาชั่วโมงนาที ผ่านไปหลายปีเห็นท่าทีน้องยังเฉยเมยในตาพี่สดใส เจ้าซ่อนใครสอบใจแล้วเอ่ยช่างเถิดไม่ขอพร่ำเผยถึงเธอจะเย้ยพี่ก็ยังหา มาเห็นหน้าพร้อมเพลงเหนือหน่วยสอบตาเพียงเล็กน้อยพบกินเสียบแต่ละวัน ส่วนนอกนั้นแล้วแต่คุณที่เห็นใจสำหรับคนคือชายได้แค่มองก็บุญแล้วเออ
ผู้ขาอำมาตย์หลอดผู้หน้าตาดีเป็นหนี้คนบ่เคยใส่พระองค์ใส่เขาเฝ้าพระเจ้าค่ะ
เอ้ามาบอกแบบหมาหมาสั่นวะ
เอาคนบ่มีเที่ยวใส่มาใส่นี่
นี่
ถวายบังคมพระยาค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ความสุขจะมีแก่เจ้าปิ่นทอง
คุณพระคุ้มครองลูกหลาน
มีเรื่องอะไรเนาะคือเอิ้นปิ่นทองออกมาแต่เช้าแต่เนาะพะยะค่ะ
คือจังสี่นี่ละนางพอเอิญปิ่นทองขึ้นมาพอมีเรื่องสิปรึกษาเจ้าฟังให้ดีนะลูก
พะยะค่ะ
เดี๋ยวนี้พอกับแม่น่ะเปรียบเสมือนไม้ไก่ฟ้านางไก่ห่วงจักสิไปวันนี้หรือวันพุ่งพ่อก็เลยคิดว่าจะเห็นหน้าหลานตอนนี้ปิ่นทองใหญ่เป็นบ้านและสมควรแก่พิเศษได้แล้วหรือว่าในใจคิดว่าแนวใดลูกหลาน
เรื่องนั้นปิ่นทองเองยังบ่ทันได้คิดดอกพะยะค่ะเอ้า
แต่หม่อมฉันคิดแล้วเพคะ
โอ้ย
ไอ้นางคิดอย่างยุไก่แต่พระธิดากระดาษ
หม่อมฉันอยู่หม่องเก่าบ่ได้เพคะ
ทำไมกันเหรอนี่
โคตรหุ่มเพคะ
นางคิดยังก่อนว่า
หม่อมฉันคิดละเด้เพคะ
เรื่องไหนกัน
คิดซิคิดซิคาปูชิโน่
โย
เอสเปรสโซ่ อาราบิก้า เรบัสต้า อยากกินก๋วยเตี๋ยว
โอ้ย
โอ้ยเอวบ่มีแล้ว
หม่อมฉันมีแขวอยู่เพคะ
เอวเอวเอว
เอ้า
เสด็จพ่อ
อะไรลูก
มื่อนี้โลกเกิดมามีแนวสมาทูลเสด็จพ่อนะพะยะค่ะ
พ่อองค์หญิงเมื่อไหร่ลูก
บ่แม่นพะยะค่ะ
อันไหน
ลูกไปเห็นว่าจุฬาดอกไม้เกิดงามงามอยากให้เสด็จพ่อเสด็จแม่ทอดพระเนตรพะยะค่ะ
เออเฮ็ดว่าวอีกแล้ว
พระองค์ ม่อมฉันเบิกเงินเดือนล่วงหน้าจาก3 เดือน
เบิกไปยังบัดเนี่ย
ขาแตกก็มีเงินซื้อที่ท่าน
ใส่น้ำมันพืชไปสักก่อน
แต่มันเชียงโอ้โห โอ้ เอียงอีกโอ้โหตื่นวาว
งามบ่เบอร์
ปาดสดสวยงดงามอลังการยิ่งใหญ่เสียเหลือเกิน
เออ
ปาดมันงามกว่าสูตรแบบมันถือมันต้น
เวอร์
เหรอ
ขึ้นดีดีนี่
พระเจ้าค่ะ ถือพนะ เอา ลุกขึ้นชักเอาเหรอแล้วเบิ่งเร็วๆทั้งสามทั้งสี่กันละ
ฉันนั่นบ่เพคะ
ตามดวงเลยพระเจ้าค่ะ เอาเนี่ยมือนี้มองฉันก็ห่ามพระเจ้าค่ะ
บ่ได้เพคะเดี๋ยวสิไปติดติ๊กต็อก
อ่ะหนึ่งสองสามพี่เช้าน้องสาวพี่ช่างน้องเช้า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  เป็นเซ็กซี่แต่เนาะ
โอ้ยมันเป็นม้าถึงน้ำพร
เป็นยั่ว
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์แป๊บหนึ่งนะครับ เรียนเชิญคณะกรรมการนะครับเข้ามานับตังหลังเวทีได้เลยครับเด้อเงินที่พี่น้องทำบุญนะครับ เรียนเชิญคณะกรรมการนะครับ มารับตังค์นับตังค์หลังเวทีครับ
เอาเสียงประกาศว่าหันคือเสียงว่าหนาโจแต่
โอ้บอกว่าหนาโจเนาะ
มาเด้อเจ้าภาพเอ้ยหมอลำสิจ่ายค่าจ้างเจ้าภาพแล้ว
เรียนเชิญคณะกรรมการเขามาเช็คยอดเงินบริจาค
โอ้ตีมาเป็นสิจ่ายค่าจ้างเจ้าภาพ
เสด็จพ่อเสด็จแม่
อันไหนลูก
มื่อนี้โลวาสิขออนุญาตเสด็จพ่อกับเสด็จแม่พระทหารเสนามาทั้งหลายนี่ออกไปแลนบาวอยู่ดอกเบี้ยงดอกวังสันดอกเพียค่ะ
พอจะได้ลองให้ลูกไปบ่
ไปก็อย่าอยู่คำอยู่เมิดได้อลูกเด้อ
เอาแม่มันสิตีเรื่องเราตัวว่ามือจังเลยนี่แม่
อันใดก็เออ
สมมุติเอา
ก็ยังว่าแสดงหมอลำ
พระราชอือ
เออ
ไปสรุปเลยเดี๋ยวสอนตอนนี้
แม่ยังสงสัยอยู่เด้เวอร์
พระเจ้าค่ะ
นอกจากกินของก็ต้มปลาแล้วมื้อนี้โตกินของกับหยังแน่
ที่เขาก็ปิ้งปลาหมึกกับปวดขาอยู่ตอนเนี้ยพระเจ้าค่ะ
มื้อหลังแม่สิซื้อเอ็มร้อยให้เด้อเบอร์เด้อ
องค์หญิง
เพคะ
ไปน้ำพีพระนองลา
เดี๋ยวม่อมฉันแนมหาเกหน่อยก่อนเพคะ
โอ้หลาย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 ตัว
อยู่ใส่ก็
ไปเพคะกันว่าหลาย
หลายหลายอยู่เพราะเป็นกี่ร้อย
ไม่ยัง
กองขี่หมาอยู่เรารถบัส
ไปลูกไป
เชิญเสด็จพ่อเสด็จแม่พะยะ
ถ้าเป็นเช่นนั้นก็ขอเชิญชุนสีพระองค์เสด็จสวรรคตเวลานี้
โอ้ย ขอพักผ่อนสะดอก
ปิ่นทองข่าวหนุ่มหน่อยโอรสองค์กษัตริย์จัดแจงเตรียมตุราบาวไปสนามกวง สนามหลวงว่าเคยเล่นแข่งขันกันบ่ได้ขาดส่วนอมาตย์ใหญ่หน่อยเวลานี้สื่อตุรา
ลมไว้ไว้ ใกล้ถึงทันว่าสิ้น ฝน ใกล้ดินแห่ แผ่ง ใจเอ้ยใจ มาคือไม่พาดหัวใจ เอ้ยกะวางกะเว พี่เอ๋ยพี่น้องจะได้เจ้าเด้เหลือแห้งห่างจากคนแฟน ถึงว่าสมความแพงน้องว่าชิงชังอาย พี่ก็ไม่เบิดเครื่องพรขอเตือนซอยพี่ ในวาระดีที ปีใหม่มาหอดแล้วมองเห็นฟ้า แจ่มใส ว่า ในวาระดีทีขึ้น ปีใหม่ เมื่อพี่ไกลจากโลก สุขสุดแสน ลืมเถิดนา พี่จ๋าคำว่าแฟน พี่สุขแสนน้องระทม คงหัวใจ ท่านว่าไกลไปได้มกราขอ สั่นนอกคือสิยังเพราะว่าได้ ไปถึงหา อย่า ห่วงหลัง บัวลอยวาง โอ้ยนอ โอ้ยนอ ละนะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
โยโย่ ยาวพี่น้องยาว
ขอบคุณค่ะ ใกล้จะหมดธันวามกราก็จะเข้ามาเยือนเสียแรงนับกันเยือนกันจนใกล้เปลี่ยนเข้ามาถึงปีรอรอรอก็รอความหวังที่มีธันวาเดือนได้ของปีรักที่มีก็จะให้ไปใจกับน้องให้บอกได้สั่งให้ไอพี่มังพบความมากันดังสิ่งก็เดิมผู้แรกเริ่มตามสั่งมาดวงมาบอกกับใจให้นายมันสะอายพันน้ำตาแห้งที่ตกใจเจ้าปีไม่พาน้องเขาก็อยากบอกน้องว่าเวลาบ่ได้สิวันจะบอกมา เมื่อกลายใจเหงาต้องทนเอาแม่จะปวดเพียงใดรักษาแผลใจของตัวเองทนอยู่พี่โชคดีเกิดมามีนาราคู่ใครเขาดูว่าสมกันคู่ครอง เกิดพี่จะไปพบฟ้าสีทองน้องทนมองทุกระทมเพื่อเอาดี ขวัญเอ๋ยร่างของเธอเรียกขวัญวอนวานน้องน้ำตาไหลผ่านน้องยืนบนบ้านคนไม่มีหมดเวลาก็พังทลายที่ไม่พบกับอายน้องเสียดายเต็มที่จงใจดีดังน้องส่งพร ไปนอนเรื่องคนมีบังน้องมาสมหวังพร้อมกับผีใหม่คนที่ล่างเจ้าป่าปล่อยไว้ไกลมองกูบ่ขึ้นไปไปเดินพร้อมกับผีใหม่มันแสนเสียใจแค่นี้ อาย ขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจเลยนะคะขอบคุณ